สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับผม Bossaพาเพลินกันเอง ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การซื้อหูฟัง ซึ่งมันก็ไม่เชิงนะหรอกเพราะว่าหูฟังตัวเนี้ย อันเนี้ยคือหูฟังของแม่ใช่ไหมเปิดปิดไฟได้มีข้อดีเยอะแต่ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะ แล้วผมยิ่ง stream เกมด้วย เวลาผมใส่เข้าไปนะ เนี่ย มันจะแบบ ข้างใน
น่ารัก แหวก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 
<sighs> ตรงเนี้ยมันจะเล็ก แล้วเวลาผมใส่เข้าไปอะตรงเนี้ยมันจะบีบหู เพราะว่ามันหูผมอะมันเข้าไม่พอเพราะว่าหูผมไม่ได้เล็กขนาดนั้น เนี่ย เวลาใส่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยเจ็บ เจ็บจริงๆ ใส่ไป2 ชั่วโมงอะแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้สั่งหูฟังมาใหม่เอาไว้สำหรับ stream เกมแล้วทำงานโดยเฉพาะ ซึ่งก็คืออยู่ข้างหลังนี่เลย
เอาดิ
มาแล้วหูฟังอันแรกเหลือ แป้นคีย์บอร์ดกับเมาส์แต่ไม่เป็นไรน่าจะมา วันนี้อีกอันนึงนั่นแหละ เพราะว่า เอ๊ะ อ๋อใช่ใช่หูฟัง นึกว่าเป็นพัดลมนะเนี่ย
เอาพัดลมเปล่า
ไม่หูฟังเนี่ยพลิกพลิกพลิก เนี่ยยี่ห้อเนี่ยนะบู
อ่ะแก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 ะเลยแกะเลยแกะเลย
ถ่ายรีวิวพ่ออยู่ของมาปั๊บถ่ายก่อนแทรกเลย
เรากำลังถ่ายรีวิวของชิ้นนี้อยู่นะครับแล้วอยู่ๆของ Bossa ก็โผล่มาวันนี้จะเป็นวันที่เราจะได้รับของมากเพราะว่าเป็นโปรโมชั่น11เฮ้ยแกะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ไอ้เดี๋ยวมันโดนของ
นี่
ไม่กลัวโดนหูฟังขาดอ่ะเนี่ย
<laughs> ไม่
ใครก็ unbox กันอย่างนี้เนี่ย
หนูไง หนูคนเดียวในโลก
<laughs>
ถ้าจำไม่ผิดเราซื้อหูฟังสายใช่ไหม นี่สายจริงๆด้วย
ใช่ อ้าวแล้วทำไมเอาหูฟังสายอ่ะ ฮะ
เอ้า ก็ถ้าเกิดว่า สมมติว่าเราบลูทูธใช่ไหม แบตหมด
มันจะ delay
แบตหมดปั๊บ คนอื่นแบบว่าโอ้โหดังลั่นบ้านเลยแหละ
อ๋อจะบอกว่าอันนี้ของป้าได้มานี่ไปดูรีวิวของป้าได้อันนี้หูฟังสำหรับเกมเมอร์นะครับเล่นแล้วไม่ delay ด้วยเย้
มีการโฆษณาในช่อง
อยากได้ไปดูช่องนู้นอ่ะอันนี้อ่ะ Bossa เป็นยังไงบ้างหูฟังอันนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นตัว Pro นี่สรุปใช่ไหมเราสั่งตัว Pro มา
ใช่ เราสั่งตัวแบบนี้มา อ๋อ ตอนแรกนึกว่าตรงนี้มันจะเป็นขนๆเนาะ
มันคือรุ่นอะไรนะ
รุ่น NUBWO
ไม่ใช่มันคือ Gaming Headphone นะครับ NUBWO ใช่ไหมมันอ่านว่า NUBWO วะเนี่ย
มันอ่านว่า NUBWO เปล่า
ไม่
ชอบเรียกชื่อผิดอะ
นัมบู มันอ่านว่านับนัมบูนัมบูไม่เป็นไรนะภาษาเดี๋ยวให้มาม้าบอกภาษาจีนว่าไงเป็นรุ่น N1U Pro นะครับเป็นรุ่น Pro ต้องบอกก่อนว่ามีรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro ใช่ไหมวะซ่า
ถ้ารุ่นธรรมดาจะเป็นแบบไม่มีไมค์นะ อันนี้เราซื้อแบบรุ่นโปรแบบมีไมค์มา
แล้วรุ่น Pro
ตอนแรกเกือบซื้อแบบรุ่นไม่โปรแล้วเพราะว่าไม่มีช่องเสียบไมค์ ใหญ่ไปนิดนะ
ไม่พอดีแล้วหัวบอสซ่าโตด้วยแหละ
มันปรับได้ไหม
อ่ะเอาวัสดุเป็นไงบ้างอันนี้ของอันนี้
<laughs> รู้สึกว่าวัสดุตรงนี้เนี่ย ผมสั่งแบบมีไฟมานะเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราเสียบอะ น่าจะต้องเสียบก่อนแล้วอันเนี้ย จะมีไฟขึ้นมาว้าวสีรุ้งที่ผมดูมา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มด้วยหนังซึ่งหูฟังอันเก่าเนี่ยที่ถ้าเกิดว่าใครดู stream ของผมเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ
เมื่อวานนี่แหละ
ไม่ลงคลิปวันที่เท่าไหร่
วันที่5
นั่นแหละ ผมมีปัญหากับไอหูแมวนั้นคือมันตรงเนี้ยมันเล็กใส่ไปนานๆแบบชั่วโมงสองชั่วโมงอะเจ็บหู หูมันแบบอยู่เงี้ย โหเป็นชั่วโมงเจ็บหูผมก็เลยสั่งแบบนี้มาเนี่ยที่มันจะเป็นใหญ่ๆหน่อยเวลาใส่หูมันก็จะโดนครอบอย่างนี้ เนี่ย
อ๋อตัวนี้เป็น
สบาย
USB all ไม่ต้องเสียบปลั๊กอ้าวแล้วสิเฮ้ยถ้าอย่างนี้หมายความว่าเราก็ใช้ได้ดิไมค์ก็เป็นไมค์ USB ดิ
โอ้โห easy เลยทีนี้
เฮ้ยไม่ต้องมีปลั๊กเสียบตัวนี้เป็นไมค์ USB ด้วย
เยี่ยมเลย
ลองเลยดีกว่าปะ
ไป
นี่ก็คือหูฟังตัวเก่าซึ่งจริงๆเป็นของคุณกล้วยครับแล้วอ่ะไม่ใช้แล้วเหรอ
ไม่ใช่แล้วเปลี่ยนอะไรเลยมา
อ่ะ
นี่ไงมันมีไฟแล้วแต่ปัญหาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหัวเล็กอะ เวลาใส่มันก็จะแบบเนี่ยขนาดผมหัวโตแล้วนะ ผมใส่เงี้ยเนี่ย มันยังหลวมๆอยู่เลยอะ
มันปรับได้นะเปล่าว่า
ปรับได้เหรอใช่ไหม
โอ้ไม่มันเป็นอย่างนี้เลยนี่ไงมันแค่ปรับตรงนี้ให้มันกระชับหัวเฉยๆแต่ว่ามันบีบให้มันแคบกว่านี้ไม่ได้ลองเลื่อนดูดิ
ก็หลังจากตอนนี้นะเราก็ได้ทดสอบแล้วเนี่ยเสียงมันเข้านะ
เฮ้ยอย่าใกล้เกินไปดิใกล้เกินไปเสียงมันจะซ่าอ่ะนี่เอามาดูครับเวลาเข้ามาให้เราก็มาเลือก
ทำไมอ๋อ
device ตรงนี้นะ USB audio เราก็จะรู้ว่าเราใช้ไมค์ตัวนี้นะครับแล้วก็เส้นที่ขึ้นตรงนี้อ่ะบอสซ่าลองพูดดู
สวัสดีครับวันนี้เรานี่ไง เอ้
อ่ะเพราะฉะนั้นเราลองอัด
ไอ้
ลองอัดดูลองอัดเสียงดูนะอ่ะลองอัดเสียงดูลองอัดเสียงดู ปึ๊บ
อันนูนอยู่ <laughs> นเวีย เนี่ยมันเข้าอยู่3 2 1
อ่ะลองอัดดูดิ
เข้านี่ไงเส้นขีดขึ้นเรื่อยๆเลย
อ่ะพูดอะไรสักอย่างสิ
ฮะ
สวัสดีครับอะไรเงี้ย
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Bossa พาเพลินกันนั่นเองซึ่งวันนี้เราก็จะมา ลองดู อันนูนอยู่ <laughs> นเวีย เนี่ยมันเข้าอยู่3 2 1
อ่ะลองอัด
เข้านี่ไงเส้นขีดขึ้นเรื่อยๆเลย
พูดอะไรสักอย่าง
ฮะ
สวัสดีครับอะไรเงี้ย
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Bossa พาเพลินกันนั่นเองซึ่งวันนี้เราก็จะมา อ่ะลองดูมา
อ่ะสรุปใช้ได้ไหมบอสซ่า
ใช้ได้นะแล้วก็ ที่มันหลวมเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะเพราะว่า เขาอาจจะตั้งใจทำให้มันหลวมๆสำหรับคนหัวเล็กเวลาใส่มันจะได้สบายไงมันก็จะไม่บีบเงี้ย ตายตายตายเพราะว่าถ้ามันบีบแน่นเกินไปมันก็เจ็บเหมือนเดิมอ่ะเขาน่าจะตั้งใจให้มัน ทำมาเพื่อหลวมๆแล้วก็ ไฟเนี่ย ได้ไฟกระพริบ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าต่อให้มันบีบแน่นอ่ะมันก็เหมือนเดิมอ่ะถ้าเกิดว่าใครไม่สบายอย่างนี้จริงๆก็จะทำเหมือนผมได้ หนังยางเอามารัดครับ ได้จริงๆเดี๋ยวเวลาตอน stream จะลองเอาหนังยางมาดูถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก นะครับวันนี้เราก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวหูฟังสั้นๆง่ายๆนะแน่นอนว่าไม่เกิน5นาทีก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากรับชม stream เกมกับผมหรือว่าใครอยากเล่นกับผมในตอน stream ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเวลาผม stream เมื่อไหร่มันก็จะเด้งขึ้นหน้าจอคุณทันทีวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
แล้วถ้าอยากได้อ่ะ
อ๋อถ้าอยากได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป
จะไปซื้อให้เหรอ
เงินหมดครับเอาไปเติมเกม